สวัสดีครับแหมมาเริ่มด้วย ผลการแข่งขันที่ช็อกมากๆครับ บาร์เซโลนาฉลอง 125 ปีครับไม่สวยเลย ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับต้องบอกนะครับว่าเจอกับทีมที่แบบโหห่างกันลิบลับมากๆครับอย่างทางด้านลาสพามาส แต่จบลงด้วยชัยชนะของทางด้านลาสพามาสครับ2-1 เกมนี้จะว่าไปแล้วดีบาร์เซโลนาก็ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับก็นั่งดูดิก็มองว่าเอ๊ ลาสพามาสทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้วะเนี่ยมีจังหวะบุกหลายต่อหลายครั้งนะครับ สร้างความหวาดเสียวให้กับบาร์เซโลนานะครับเรื่องการ press บอลนะครับความขยันแต่ก็คิดว่าเอ๊ะ ไม่น่าไหวมั้งเนี่ยนะครับเพราะว่าโห press เยอะเหลือเกินนะครับวิ่งเยอะเหลือเกินเดี๋ยวสุดท้ายหมดแรงแน่นะเดี๋ยวบาร์เซโลนากลับมาได้ครับที่ไหนได้ ลาสพามาสนี่เอาบาร์เซโลนาที่อยู่เลยนะครับ เกมนี้เนี่ยครึ่งเวลาแรกเสมอกัน0-0แต่เป็น 0-0 ที่ต้องบอกนะว่าคุณภาพเยอะมากๆทีเดียว บาร์เซโลนานี่เสียทางด้านบาลเด้ออกไปนะครับนาทีที่ 26 โหเจอทางฝั่งของลาสพามัสกระแทกเข้าไปครับเล่นต่อไม่ไหวต้องเปลี่ยนทางด้านคาราดมาตินครับลงมาเล่นแทน ครึ่งหลังฮันซี่ฟลิกมองเห็นแล้วนะครับว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วเกมมันแหมมันไม่ค่อยจะต่อเนื่องเลยอะนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีจังหวะยิงชนคานของราฟินญาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วไม่ไหวครับเกมรุกนี่ฝืดเหลือเกิน จัดการส่งทางด้านลามิวยาวมาลงมาครับมาแทนที่ของทางด้านพาโบตอเร่เกมนี้นี่คือแนวรุกใช้ทางด้านเลวานะครับใช้ทางด้านเฟอร์เมนโรเปสแล้วก็ราฟินญาครับ ทางด้านแดนนี่อัลโมฝั่งของทางด้านลามิวยามาอะไรเนี่ยคือเป็นแค่ตัวสำรองนะครับอ่ะแก้เกมละนะครับส่งเจ้าหนูยามาลงมาครับได้ทำให้เกมดีขึ้นที่ไหนได้นะครับนาทีที่ 49 เป็นฝั่งของทางด้านลาสไพมัสครับก็เรียกว่าแก้ press ได้นะครับแล้วก็สวนกลับนะครับออกนำไปก่อนครับจากทางด้านซันโด1-0แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานครับนาทีที่ 61 ก็เป็นราฟินญาครับที่ยิงไกลนะครับตีเสมอให้กับทางด้านบาร์เซโลนา1-1แหมทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนว่ามันต้องเข้าทางบาร์เซโลนานะครับบาร์เซโลนาก็มีโอกาส บุกต่อเนื่องมีโอกาสยิงนะครับแต่ว่าอยู่ๆเอาอีกแล้ว เป็นฝั่งของทางด้านซิลวาครับยิงประตูออกนำให้กับทางด้านลาสพามาสนาทีที่ 67 จริงๆแล้วซิลวานี่ครึ่งเวลาแรกก็พยายามเหมือนกันนะครับทางด้านฟาบิโอซิลวาโอ้เป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่มากครับก็พยายามที่จะเบียดฝั่งของบาร์เซโลนาหลายต่อหลายครั้งแล้วก็สุดท้ายครึ่งเวลาหลังครับมาประสบความสำเร็จออกนำ2-1ฝั่งของทางด้านฮันซี่ฟลิกนี่คือก่อนหน้าที่จะเสียประตูนี่ก็มีการเปลี่ยนตัวเยอะนะครับทยอยเปลี่ยนตัวไม่ว่าจะส่งทางด้านเฟอร์รานตอเรสลงนะครับส่งทางด้านแฟรงกี้เดจองลงนะครับส่งทางด้านเฮกเตอร์ฟอร์ดลงครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังเสียประตู แฟรงกี้เดอจองอีกแล้วเหรอหรือว่าแฟรงกี้เดอจองนี่จะกลายเป็นตัวพลิกเกมของทางด้าน barcelona ครับ ลงมาทีไรนี่เกมดีๆ barcelona นี่เป๋หมดเลยนะครับแต่ว่าพอโดนไป 2-1 นี่ barcelona ก็บุกนะครับโอ้โหบุกแล้วบุกอีกแต่ว่าลาสพามัสนี่โอ้โหบล็อกกันดีเหลือเกินนะครับโอ้โหเรียกว่าคนนั้นไม่ทันคนนี้วิ่งมาบล็อกทำฟาวล์บ้างตัดเกมบ้างนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูนี่อย่างทางด้านซิเลนเซนโอ้เกมนี้ก็โชว์ฟอร์ม super save หลายต่อหลายครั้งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้าย barcelona ไม่ไหวครับขนาดกรรมการนี่ทดเวลาบาดเจ็บตั้ง8นาทีครับ ทำอะไรไม่ได้ครับแพ้คาบ้านครับ1-2 เกมนี้ ทีมเยือนนี่มีโอกาสยิงตรงกรอบแค่3ครั้งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็น2ประตูงานนี้ยิ้มมาสิครับสำหรับทางด้านเรอัลมาดริดครับเพราะว่าคะแนนณเวลานี้นี่ฝั่งของ barcelona พวกเขามีอยู่34คะแนนนะครับจากการลงเล่น15เกมแพ้ไปแล้ว3นัดนะครับในขณะที่เรอัลมาดริดครับลงเล่นไป13นัดมีอยู่30แต้ม ถ้าเก็บชัยชนะ2นัด ที่เหลือได้นี่ เรอัลมาดริดแซง barcelona เฉยเลยนะครับจากตอนแรกนี่ที่ดูเหมือนว่าโหดูเหมือนว่า barcelona นี่น่าที่จะทำแต้มทิ้งขาดเรอัลมาดริดแต่กลายเป็นว่าสะดุดเฉยเลย เรอัลมาดริดนี่อาจจะกลับมามีกำลังใจก็ได้นะครับตอนนี้นี่ยิ่งไปเป๋อยู่3เกมหลังนะครับในศึกลาลีก้า barcelona ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้เลยครับ แล้วก็บาร์ซ่าดีแพ้ในบ้านนะครับในศึกลาลีก้าเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือน มกราคมครับ ในขณะที่ทางด้านลาสพามัสนะครับผู้จัดการทีมของเขาก็คือทางด้านเดียโก้มาร์ติเนสเนี่ย ก่อนที่เขาจะเข้ามาคุมทีม ลาสพามัสนี่คือยังไม่สามารถที่จะเอาชนะได้เลยนะครับนับตั้งแต่วันที่10กุมภาพันธ์แต่ว่าตั้งแต่นั้นนะครับตั้งแต่ทางด้านเดียโก้มาร์ติเนสเข้ามาคุมทีมครับลาสพามัสเก็บชัยชนะได้5จาก7เกมครับ และที่น่าทึ่งกว่านั้นนะครับ มีการระบุว่านี่เป็นชัยชนะเหนือบาร์เซโลนาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่วันที่19กันยายนปี 1971 เกมนี้นี่สื่อเมืองนอกให้ทางด้านเปดรีกับราฟินญานะครับ2นักเตะของ barcelona นี่เป็นตัวแบกทีมเลยนะครับคะแนนความสามารถนี่อยู่ที่8ครับที่เหลือนี่ก็อยู่ประมาณ 5-6 นะครับอย่างทางด้านเวนเด้นี่เกมนี้ก็อยู่ที่ 5.5 นะครับกาบี้นี่ก็อยู่ที่6แต้มครับ ฝั่งของทางด้านเลวานก็อยู่ที่6คะแนนนะครับลามิลยามาลลงมาเล่น45นาทีหลังนี่ก็ได้แค่ 5.5 คะแนนเท่านั้นเองครับ เจอพละกำลังของทางด้านลาสพามาสเข้าไปนี่โอ้โห barcelona หยุดกึกเลยนะครับเอาละงานนี้ฝั่งของลาลิก้ากลับมาคึกคักกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับถ้าหากเรอัลมาดริดเก็บชัยชนะได้นะครับถ้าหากเรอัลมาดริดสะดุดหรือว่าเสมอหรือว่าแพ้ไปเนี่ยโอ้โหงานนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับไปอยู่กับในมือของทางด้าน barcelona อีกครั้งหนึ่งแต่เอาเป็นว่าตอนนี้นี่ได้ลุ้นกันมันแล้วล่ะครับในศึกลาลิก้าในเวลานี้ครับ ส่วนคืนนี้นะครับบิ๊กแมตช์ที่พรีเมียร์ลีกครับ ลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์ครับพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้ฟอร์มของทั้งสองทีมนี่ต่างกันลิบลับครับเกมนี้นี่คือแหมก็เหมือนกับว่าเป็นเกมตัดสินแชมป์ไหม มองว่ายังนะครับมันเร็วจนเกินไปครับเพราะว่านี่มันแค่จะ1ใน3ของฤดูกาลเท่านั้นเองนะครับแต่โอเคนะครับคือถ้าหากเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ดิช่องว่างมันจะโหไปไกลมากๆครับตอนนี้นี่คือมันห่างกันอยู่ที่8แต้มนะครับถ้าเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มันจะทิ้งแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น11แต่ถ้าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูลได้มันจะพลิกกลับมานะครับจะเหลืออยู่แค่5แต้มเท่านั้นเอง มันเลยทำให้หลายๆทีมไม่ใช่แค่เฉพาะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยังคงมีโอกาสครับที่จะไล่ทางด้านลิเวอร์พูลทันแต่ถ้าลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ได้แล้วก็เรียกว่าทำให้ทีมอื่นๆนี่โหหมดกำลังใจไปเยอะทีเดียวครับ แต่ว่าถามว่าจะมีทีมไหนที่สามารถหยุดลิเวอร์พูลได้ก็ คืออย่าไปกาชื่อเป๊ปนะครับชื่อนี้เนี่ยถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายขนาดไหนก็ตามนะครับแต่เชื่อครับว่าเขาสามารถที่จะหาทางกลับมาได้ครับ เกมที่แล้วควรจะกลับมายังมาไม่ได้ครับ เกมนี้เป็นรองทุกด้านสื่อทุกสำนักฟันธงไม่มีใครบอกครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเอาชนะลิเวอร์พูลได้ครับบอกว่าลิเวอร์พูลนี่จะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วครับแล้วก็ทำให้สถิติของเป๊ปนี่มันเลวร้ายต่อไปแต่อย่างที่บอกนะครับว่า เป๊ปเนี่ยสามารถที่จะสร้างปาฏิหาริย์ได้ครับแต่ถามว่าตอนนี้เนี่ย เอนไปทางใครโอ้โหก็คงจะเหมือนกับทั่วๆไปนะครับว่ายังไงก็ต้องเอนไปทางลิเวอร์พูลครับฟอร์มของทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในเวลานี้นี่ มันร้อนแรงซะเหลือเกินนะครับมันห่างกันกับเออร์ลิงฮาแลนด์นี่ลิบลับเลย แมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลนี้ต้องบอกนะครับว่าพวกเขาเหนื่อยตรงที่ว่านักเตะตัวหลักมีปัญหาการบาดเจ็บเยอะมากๆนะครับนำโดยทางด้านโรดรีครับเควินเดอบรอยก็ไม่ฟิตสมบูรณ์นะครับแนวรุกกองหลังหลายๆตัวนี่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บครับก็เลยทำให้ขนาดของทีมมันเล็กลงนะครับการที่จะเลือกนักเตะลงมานี่มันก็แบบมีตัวเลือกน้อยไม่เหมือนลิเวอร์พูลนะโหลิเวอร์พูลนี่ตอนนี้กลับมาหมดแล้วแถมเกมนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กลับมาลงสนามได้ด้วยครับโหยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ แต่คิดว่ายังไงเกมนี้เนี่ยคงจะไม่ขาดนะครับฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่คือศักดิ์ศรีแชมป์เก่าครับยังไงก็จะต้องพยายามหยุดความร้อนแรงของลิเวอร์พูลให้ได้ครับยังไงก็เชื่อนะครับว่าเกมนี้นี่แหมมันแน่นอนครับระดับ5ดาวยิงกันเยอะแน่ครับเกมนี้ครับแต่ว่า คือถามว่าลึกๆเชียร์ใครเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่ถามว่าโอกาสความน่าจะเป็นออกไปทางไหนก็คงจะไม่สามารถที่จะไป ขวางโลกได้เนาะนะครับก็คงจะมองว่าลิเวอร์พูลนี่ยังไงก็ได้เปรียบทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก็ลองคิดดูแล้วกันละครับว่าหลังจากจบเกมนะครับถ้าหากลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูลได้นี่อะไรมันจะเป็นข่าวดังมากกว่ากันครับ แล้วกลับพบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ